สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nicky Tank Pro วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของเครื่องบินรบที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ F-36 เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่อาจกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ หลายคนอาจยังไม่คุ้นชื่อ F-36 เพราะมันยังไม่ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการ และยังอยู่ในระหว่างการออกแบบหรือเสนอแนวคิด โดยชื่อ F-36 นั้นเป็นชื่อที่ใช้เรียกแบบไม่เป็นทางการ เพื่ออ้างถึงโครงการที่เสนอให้เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ 4.5 หรือกึ่ง 5 ที่มีราคาประหยัดแต่ประสิทธิภาพสูงใกล้เคียงกับ F-35 หรือ F-22 แต่ต้นทุนและค่าบำรุงรักษาต่ำกว่า หลายสำนักข่าวต่างประเทศโดยเฉพาะจากฝั่งอเมริการายงานว่ามีความพยายามจากบริษัทเอกชนด้านอาวุธ เช่น Lockheed Martin หรือ Boeing ที่จะผลักดันโครงการใหม่เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าอย่าง F-16 และ F-A-18 โดยเฉพาะประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการกำลังทางอากาศทันสมัย แต่ไม่มีงบประมาณพอสำหรับ F-35 ในกรณีของประเทศไทยกองทัพอากาศไทยมีนโยบายมุ่งสู่การเปลี่ยนผ่านไปยังเครื่องบินขับไล่ยุคใหม่เพื่อรักษาศักยภาพในการป้องกันประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเครื่องบิน F-16A B ที่ประจำการอยู่เริ่มมีอายุการใช้งานยาวนานกว่า 30 ปี ซึ่งถึงเวลาที่จะต้องพิจารณาทดแทน แม้ F-35 จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในเชิงเทคโนโลยี แต่ติดปัญหาด้านงบประมาณและการอนุมัติจากสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกา ทำให้ทางเลือกอย่าง F-36 หรือโครงการเครื่องบินขับไล่แบบใหม่ กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากขึ้น เพราะอาจมีราคาถูกลงกว่าเดิมครึ่งหนึ่ง ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ติดตั้ง มีการคาดการณ์ว่า F-36 อาจจะใช้พื้นฐานจาก F-16 Viper ผสมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นระบบเรดาร์ AESA ระบบเชื่อมโยงข้อมูลดิจิทัลแบบใหม่ ช่องเก็บอาวุธภายในลำตัวและการลดพิสัยเรดาร์เพื่อความล่องหน ทำให้มันกลายเป็น F-35 ราคาประหยัดก็ว่าได้ นอกจากนี้ยังมีการพูดถึงการใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ ที่มีแรงขับมากขึ้นความสามารถในการบินเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise และความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนรบ หรือ Loyal Wingman เพื่อทำภารกิจร่วมกันได้ สำหรับประเทศไทยหากเลือกซื้อเครื่องบินประเภทนี้ จะเป็นการลงทุนที่มีความคุ้มค่าในระยะยาว เพราะสามารถตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่เน้นความคล่องตัว การตอบสนองเร็ว และการมีเทคโนโลยีที่สามารถปรับปรุงต่อยอดในอนาคต อีกประเด็นที่สำคัญคือเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการซ่อมบำรุงในประเทศ ซึ่งหากไทยสามารถตกลงกับผู้ผลิตให้มีการประกอบหรือซ่อมในประเทศ จะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศอย่างมาก และช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานในระยะยาว อย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า F-36 จะถูกสร้างขึ้นจริง หรือจะมีประเทศใดเป็นลูกค้ารายแรก แต่จากแนวโน้มที่ประเทศกำลังพัฒนา เช่นไทยอินโดนีเซีย หรือแม้แต่ชาติในยุโรปตะวันออก ต่างมองหาเครื่องบินที่มีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ราคาจับต้องได้โครงการนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะถูกผลักดันให้เป็นจริง นอกจากนี้เรายังต้องจับตาท่าทีของกองทัพอากาศไทยว่า จะยังเดินหน้าผลักดันโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ต่อไปในงบประมาณปี 2567 ถึง 2570 หรือไม่และจะเลือกใช้เครื่องบินแบบใดกันแน่ ระหว่าง F-35 Gripen E F หรือจะเป็นโครงการใหม่อย่าง F-36 จากมุมมองทางยุทธศาสตร์การมีเครื่องบินรบทันสมัยจะไม่ใช่แค่การเพิ่มขีดความสามารถในการรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณถึงประเทศรอบข้างว่า ประเทศไทยมีศักยภาพในการป้องกันตนเอง และพร้อมสำหรับการรักษาเสถียรภาพในภูมิภาค อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความเป็นไปได้ในการบูรณาการระหว่างเครื่องบินรบแบบใหม่ กับระบบอากาศยานไร้คนขับหรือ UCAV ที่ไทยกำลังพัฒนาเช่นโครงการ Sky Destroyer หรือเครื่องบินรบ AI ที่สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่แบบมีนักบินได้ ซึ่งจะทำให้ไทยมีศักยภาพการรบยุคใหม่ในลักษณะ Network Centric Warfare ได้อย่างสมบูรณ์ สุดท้ายนี้ไม่ว่าไทยจะเลือก F-36 หรือเครื่องบินขับไล่รุ่นใดในอนาคต สิ่งสำคัญคือการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถในการใช้ ดูแลและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่เหล่านี้ เพื่อให้ไม่ใช่แค่ ซื้อมาใช้ แต่สามารถพึ่งพาตัวเองในระยะยาวได้ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ F-36 และแนวโน้มที่เกี่ยวข้องกับไทย หากมีข่าวใหม่หรือการอัปเดตเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างจากกองทัพอากาศไทย ผมจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบในช่องนิกกี้ แทงโปร เช่นเคยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารวงการอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ